ตาจันแกไม่มีญาติไม่มีลูกหลาน ไม่มีใครเหลียวแล มีเพียงวัดและหลวงตารุ่นราวคราวเดียวกันให้ที่พักพิง ทุกวันตาจันจะตื่นเช้ามากวาดลานวัด ล้างบาตรทำงานทุกอย่างที่พอช่วยได้ ถึงจะเหนื่อย แต่แกบอกเสมอว่า อยู่กับวัดแล้วสบายใจสุด ใครจะมีก็เรื่องของเขา เรามีแค่นี้ก็พอแล้ว แต่ชีวิตคนจน บางครั้งก็มีปาฏิหาริย์เหมือนกัน ตาจันซื้อหวยจากแม่ค้าหน้าวัดที่รู้จักกัน แกซื้อเพราะกลัวแม่ค้าจะขายไม่หมด ไม่ได้ซื้อเพราะหวังรวย แต่กลับกลายเป็นว่า ตาจันถูกรางวัลที่หนึ่งได้รับเงิน 30 ล้านบาท จากคนไร้ญาติกลายเป็นคนที่มีญาติขึ้นมาทันที ทั้งญาติแท้ ญาติเทียม ญาติจากไหนไม่รู้ หลายคนบอกว่า ลุงจำหนูไม่ได้เหรอ หนูหลานลุงไง ลุงมาอยู่กับผม เดี๋ยวผมดูแลเอง แววตาที่มองมามีแต่หวังเงิน ในบรรดาคนที่มาหาตาจัน มีคนหนึ่งชื่อก้อนหนุ่มวัย 30 กว่าๆทำงานรับจ้างทั่วๆไป ตั้งแต่รู้ว่าตาจันถูกหวย ก้อนก็มาแทบทุกวัน ซื้อข้าวมาฝาก พาไปหาหมอ และมานั่งเป็นเพื่อนทั้งวัน เขาทำทุกอย่างเพราะหวังอย่างเดียว ลุงแก่แล้ว อีกไม่นานก็คงไป ถ้าดูแลดีๆ เงิน 30 ล้านต้องเป็นของเราแน่ๆ ไม่นานนัก ตาจันเริ่มป่วย หนักขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่งลุงจันกุมมือก้อนไว้ พูดเบาๆว่า ขอบใจที่คอยอยู่ใกล้ๆลุงนะ แล้วลุงจันก็จากไปอย่างสงบ ลุงจันทำพินัยกรรมไว้ วันที่เปิดพินัยกรรม คนอ้างว่าเป็นญาติแห่วารอเต็มศาลาวัด ก้อนยืนยิ้ม เพราะมั่นใจว่าตัวเองจะกลายเป็นเศรษฐีในอีกไม่กี่นาที ทนายเปิดซอง อ่านด้วยน้ำเสียงเรียบๆ เงินทั้งหมดจำนวน 30 ล้านบาท บริจาคให้วัดเพื่อใช้ดูแลพระ เณร และบูรณะวัดตามแต่ท่านสมภารจะเห็นสมควร และลุงจันทร์มอบเงินจำนวนหนึ่งให้ก้อน เพื่อเป็นสินน้ำใจที่ดูแลในบั้นปลายชีวิต ก้อนยิ้มฝืนๆ พูดเบาๆ นิดหน่อยก็เอาวะ คนอื่นๆ ต่างแยกย้ายกันไปด้วยความผิดหวัง งานศพลุงจันทร์ญาติที่เคยแห่มา หายไปทันทีเหมือนไม่เคยมีตัวตน แม้แต่ก้อนก็ไม่เห็นแม้แต่เงา มีเพียงพระในวัดเท่านั้นที่ร่วมกันจัดงานให้ลุงจันทร์อย่างสมเกียรติ สุดท้ายใจคนสำคัญกว่าเงินเสมอ ส่วนเงินมันก็แค่ของที่เราเอาไปไม่ได้แม้แต่สลึงเดียว